ตะวันอยู่นี่ เออ เนี่ยต่อยอยู่ตรงแสงตะวันเออเร็ว ต่อยไปเด็ดต่อยไปแล้ว แล้วเลยใกล้เลยใกล้เลย เออเนี่ยตรงแสงน่ะตรงแสงอยู่ตรงแสงตะวันนี่แหละเอออย่างแสงตะวันนี่แหละ เออใกล้ใกล้เออ เออ
ใช้หมัดใช้เท้าแลกเอาเงินตา
เข้ามาเออตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละเร็ว
เด็กน้อยบ้านนาไม่ได้เกิดมา บนกองทอง
เออเร็ว
มีกินมีอยู่จากเลือดนักสู้จนได้อิ่มท้อง ได้จุนเจือญาติพี่น้องเป็นทุนสำรองให้พอเลี้ยงกาย หมัดเท้าเข่าศอกทุกดอกออกไป สายเลือดนักสู้มวยไทยเต็มกายใจ ไม่สูญสลาย ดูเดือดโชกโชนแต่ยังอ่อนโยนแบบลูกผู้ชาย ชาติเสือไม่เคยสิ้นลาย ชาติชายต้องนักมวยไทย จะลบนิยาม ในวันที่เราเลิกลา กับคำที่ว่ามาลาเนื้อไม่เหลืออะไร จะสร้างคุณค่าจากปริญญาบนผืนผ้าใบ เอาศิลปะมวยไทย
ตรงเนี้ย
สร้างความยิ่งใหญ่ให้โลกรับรู้
เข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้พักแล้วเร็ว
ใช้หมัด ใช้เท้าสร้างตำนาน
เร็ว นี่อยู่ตรงแสงตะวันเอออยู่ตรงนี้แหละเร็ว
ยกย่อง กล่าวขาน ให้ตราบนานในการต่อสู้ เราคือมวยไทย
เร็ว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 
ใจยกย่องเชิดชู หมัดเท้าเข่าศอกคือครู เป็นปริญญาบนพื้นผ้าใบ จะลบนิยาม ในวันที่เราเลิกลา กับคำที่ว่าหมาล่าเนื้อไม่เหลืออะไร จะสร้างคุณค่าจากปริญญาบนผืนผ้าใบ เอาศิลปะมวยไทยสร้างความยิ่งใหญ่ให้โลกรับรู้ ใช้หมัดใช้เท้านี่สร้างตำนาน ให้โลกยกย่อง
เร่งเร็ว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  เร่งเร็ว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  เร่งเร็วเร่งเร็วเดินมาเร็ว เดินมาเดินมาเร็วเดินมาเร็วเร่งเร็วเร่งเร็วเร่ง เร่งเร็วเร่งเร็วเร่ง เร่งเร็ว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  เร่ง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  เดินมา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  เดินนี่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 เออเดินเออเดิน เร็ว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  เดินมาเดินมาเดินมาอย่าถอยเดินมาเดินมาอย่าถอยดิอย่าถอยดิเอออย่าถอยดิ เอออย่าถอย อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย เออตรงนี้แหละเออ เออ เอออย่าถอยแล้วอย่าถอยเร็วเร็วอย่าถอยเร็วเร็วเออเร็วอย่าถอยเร็วอย่าถอยเร็วอย่าถอยเร็วเร็ว เร็วอย่าถอยเร็วอย่าถอยเร็วอย่าถอยเร็ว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 เร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร่งเร็วเร่ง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  เร่งเร่งเร่ง โอ้ยมวยกำลังมันครับ กำลังมันเลย โอ้ยกำลังมันเลย